วันนี้นะคะขออนุญาตพูดเรื่องนะคะทางอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะที่มีกรณีของน้องเก่งหรือว่าธัญรสธัญรสเหรอน้องธัญรสที่โดนให้ออกนะเรื่องนี้นะคะกลับมาที่ ผลประโยชน์เป็นเหตุสังเกตได้นะคะเรากลับมาที่เรื่องราวของเงินห้าร้อยล้าน ยาย คนใช้คนนี้เข้าไปอยู่ในบ้านเขาได้ยังไง และทำไมถึงมีแผนการที่จะเข้าไปฮุบสมบัติเขา แล้วทำไมถึงมีคนของราชการ ช่วยเหลือยายคนใช้คนนี้เพื่อให้ได้สมบัติของคุณยายเศรษฐีนีและคุณยายเศรษฐีนีเสียชีวิตเพราะอะไรมันเดี๋ยวมันกลับมาอีกมึงเชื่อกูนะเรื่องนี้นะเมื่อวานนั่งฟังในรายการพี่ทินนะก็ฟังของอมรินทร์แล้วล่ะอมรินทร์ก็รู้สึกแบบของขึ้นเล็กๆอะนะ กับการตอบของนายอำเภอนายอำเภอนะคะ คือร้อยเอกหรือร้อยตรีคืออดีตทหารแล้วมาเป็นนายอำเภอกูก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมเขาถามหมาพวกมึงตอบแมวคือไหลไปลื่นไปตรงนั้นตรงนี้คือแม่งตอบมาแบบกูป สี่ด้วยนะกูแบบกูลิ่งงย่ายเลยอะ ขณะเขาถามตรงประเด็นนะ สายไหมต้นรอดอะเขาถาม พี่ใครต่อใครถามถามตอบไม่ตรงแล้วก็น้องคนนี้ออกนะมึงจะให้คนอื่นเขาคิดว่านี่ยังไม่เสร็จเลยหวีผมทุกคนอ่ะขออนุญาตหวีผมไปด้วยค่ะ มือปากก็ไกวมือก็แกว่ง นะคะโอ้ยเสียสมาธิเอานะคะทุกคนคือน้องคนนี้ไม่ร่วมกันทุจริต โอ้โห มาเช้ามารายการคุณพี่ทำไมน้องเก่งนี่นะคะถึงเอาเรื่องราวของเน่าๆขององค์กรนี่มาบอกสื่อได้ยังไงคะมาฟ้องสังคมถูกแล้วค่ะตอนนี้น้องก็เป็นฮีโร่ค่ะ ที่รู้ว่าองค์กรของพวกมึงเอาไปเสือกสมบัติชาวบ้าน ป้าคนนี้เป็นคนที่ไม่สมประกอบทางความคิดคงจะแก่อะไรประมาณนั้นน่ะถึงเอาลูกมันอีกคนใช้เนี่ยเอาลูกมันมึงกลับไปที่คดีไอ้ตั้มมึงกลับไปที่คดีไอ้ตั้มมึงกลับไปเนี่ยสายสายสมุทรสาครมึงกลับมามึงกลับมาเรื่องราวเดียวกันเลยนะ เขามีมรดกห้าร้อยล้าน อืมเขาก็มีทายาทของเขา มีทายาทแบบลูกพี่ลูกน้องก็สายเลือดเขาแล้วพวกมึงเป็นใครแล้วถ้าพวกมึงไม่มีส่วนร่วมไปปลอมแปลงเอกสารลายเซ็นคนอื่นทำไมเขาแค่บอกว่ากูไม่ได้เซ็น กูไม่ได้เซ็น แล้ว ทำให้หนังสือนี้เป็นโมฆะเท่ากับพวกมึงอ่ะที่ให้เขาออกมึงให้แบบมึงไม่ต้องให้กูป สี่อ่ะมึงให้เด็กประมาณสักสิบขวบอ่ะถามเรื่องเนี้ย คนเขาก็รู้ว่ากลั่นแกล้งเพราะว่าอีกคนที่ยังเซ็นเอกสารมันยังทำงานอยู่ ขนาดทุจริตขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นกูบอกเลยอันดับแรกไล่ไล่นายอำเภอออกก่อนค่ะ มึงไล่นายอำเภอออกก่อนนะคะที่มาบอกว่าทำไมน้องธัญรัตน์ไม่ทำเป็นระบบทำได้เหรอพวกมึงรวมหัวกันเล่นพรรคเล่นพวกก็ทำได้เหรอถูกแล้วค่ะน้อง ที่น้องมาฟ้องสังคมค่ะลูก ขอบคุณน้องนะคะลูกขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจากใจเลยนะคะคนไหนที่ไม่ได้ความยุติธรรมนะคะกรุณาฟ้องสื่อฟ้องสังคมค่ะเพราะฟ้องฟ้องศูนย์ดำรงธรรมมันก็พวกเดียวกันข้าราชการค่ะนะคะ ข้าราชการที่แดกภาษีของประชาชนมึงแดกภาษีของประชาชนนะไอ้นายอำเภอมึงยังพูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เขาถามหมาตอบแมวกูนั่งฟังนะกูโกเทปสองรอบสามรอบฟังมึงตอบนะเฮ้ย ใครไปฟังรายการพี่ทินสี่สิบกว่านาทีแหละ ไปฟังที่มีอ่าลองแต้มโฟนอินเข้ามานั่นแหละ ที่บอกทำเป็นระบบ อ่ะอันนี้นะคะดิฉันจะความความรู้สึกส่วนตัวระบบอ่ะมันเขาเรียกว่าระบบอ่าอุปถัมภ์อ่ะเฮ้ยไอเนี่ยเหรอ นายอำเภอเนี่ยเหรอเฮ้ย ท่านนายกส่งไปอ่ะทหารนะมึงอย่าแตะนะอะไรเงี้ยไอ้นั่นก็ไอ้ แล้วน้องมันจะได้ความยุติธรรมตรงไหนแล้วพวกมึงไปเสือกเรื่องราวของสมบัติคนอื่นทำเหี้ยอะไรฮะไปปลอมลายเซ็นเขาทำไม หืม เออปลอมลายเซ็นเพื่อไปยุ่งวุ่นวายกับสมบัติถ้ามึงจะให้กูเชื่อว่าพวกมึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสมบัติห้าร้อยล้านของคุณยายคนนี้ กูจะเชื่อดีไหมเนี่ย รอให้กูเป็นอัลไซเมอร์ก่อนนะ รอให้กูแบบพูดไม่ได้ก่อนกูแบบแต่สมองกูยังไงมันก็ไม่เชื่อ มึงเห็นคนโหวตไหมฮะ โอ้โหวันนี้กูบอกคนที่จะต้องหน้าไล่ออกคือไล่นายอำเภอออกก่อนนายอำเภอเมืองสมุทรสาครออกกันอันดับแรกค่ะเปลืองภาษีประชาชนเนี่ยมึงอ่ะมันนั่งแดกภาษีประชาชนพูดที่เรื่องที่มันสำคัญนี่กูถือว่านี่เรื่องสำคัญไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะเรื่องข้าราชการทุจริตและส่งสายไปที่สมบัติชาวบ้าน แล้วถ้าเกิดมีสมบัติคนอื่นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ มีสมบัติอีกแล้วอยู่ตัวคนเดียวพวกมึงก็ต้องส่งคนเข้าไปไปเป็นสปายอยู่สักสองสามปีแล้วก็วางแผนโน่นนี่นั่นไปทำให้รักเฮ้ย น่ากลัวนะมึง นี่เรื่องใหญ่นะคะทุกคนไม่ใช่เรื่องเล็กนะ นี่สมุทรสาครอีกแล้วค่ะ เรื่องร้อยทับสองยังไม่จบนะคะเรื่องไอ้ตั้มที่ไม่ถึงศาลยังไม่จบนะคะมาเรื่องนี้อีกแล้วค่ะ ขอบคุณสายไหมต้องรอดนะคะ น้องๆค่ะพี่ๆหลานๆลูกๆหลานๆทุกคนนะคะกรุณาเป็นคนขี้ฟ้องค่ะ ในเมื่อฟ้องนายไม่ได้ฟ้องระบบไม่ได้ฟ้องสื่อค่ะเพราะว่าสื่อมีความรู้ค่ะและสื่อที่ประเทศไทยเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าสื่อไหนก็ช่าง กูบอกแล้วว่าสื่อศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สื่อศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเมื่อไหร่สื่อพูดพวกมึงดิ้นนะ กลับมาที่เรื่องห้าร้อยล้าน ถ้าพวกมึงไม่มีผลประโยชน์ไปเซ็นเขาทำไมฮะไปเซ็นลายเซ็นคนอื่นทำไมขอโทษไปเซ็นลายเซ็นคนอื่นทำไม และพวกมึง ทั้งหมดรวมหัวกันกลั่นแกล้งน้องที่ไม่ร่วมทุจริตกับพวกมึง ก็ฝากถึงทายาทห้าร้อยล้านด้วยนะคะ ก็มาดูแลนิดนึงนะคะ ช่วยเหลือน้องคนนิดนึงถามว่าเงินเดือน เก้าพัน เนี่ยกูพูดเลยนะ คนคนนี้ควรไปอยู่ในตระกูลพวกคุณได้นะเขาเรียกปกป้องทรัพย์สินให้พวกคุณเพราะว่า เรื่องราวของลายเซ็นปลอมเนี่ยมันทำให้ไอ้รับบุตรเอ้ยไอ้ไอ้เรื่องรับบุตรบุญธรรมเนี่ยทำไมถึงมันกูงงมากที่ประเทศไทยในเมืองนอกมันต้องมีกำหนดอายุเท่าไหร่ไม่เกินสิบแปดค่ะทุกคนไม่เกินสิบแปดถ้าเกินเราไม่ไม่ได้ค่ะนะคะ โอเคนะคะ คนที่จะน่าจะไล่ฝากถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเลยถ้ามึงมีลูกน้องที่เป็นทหารและเส้นใหญ่กว่ามึงมาเนี่ยมึงเอาไงดีอะหืม หืม แล้วเห็นไหมนายอำเภอสั่งปลัดอืม แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดก็เฮ้ยเรียนมาปกครองมาโดยตรงแต่กูเจอทหารอ่ะเนี่ยคนของนั่นคนเอาไงดีอะ กูถึงบอกว่าควรมีเลือกสี่ปีไม่ใช่พวกมึงอยู่กันตลอดฝังลากจนมีพรรคมีพวกใครไม่ร่วมทุจริตกับพวกมึงมึงก็กลั่นแกล้งคำว่าจริยะอุ้ยนี่มันเป็นเรื่องราวขององค์กร ซึ่งไอ้ตรงนี้ตรวจสอบไม่ได้ด้วย จะบอกให้คำว่าอัจฉริยะอะไรว่าอะไรวะ จริยธรรมแล้วเข้ากับเพื่อนฝูงไม่ได้ก็เพื่อนฝูงมันทุจริตและคนคนนี้อีน้องเก่งมันไม่ทุจริตเนี่ย มันจะเข้ากับพวกมึงได้เหรอเฮีย แม่งข้าราชการคาบโจรไอ้โจรคาบคาบข้าราชการ โอ้ยตายแล้ว กูนี่ของขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ไม่เห็นไหมถ้ากูยังหวีผมไม่เสร็จเลยเนี่ย ไล่ออกก่อนเลยอันดับแรกเปลืองภาษีประชาชน ถ้ากูถามคำมึงเหอะพวกมึงฟังรู้เรื่องกันบ้างไหม มีใครฟังรู้เรื่องบ้างเนี่ย มีใครฟัง เรื่องเนี้ยเรื่องใหญ่นะไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะข้าราตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่และปลอมแปลงเอกสารปลอมแปลงช่วยเหลือให้คนอะไปเอาเงินคนอื่น ช่วยให้คน เซ็นเพื่อไปเอาสมบัติของคนอื่นห้าร้อยล้านเนี่ยมึงคิดว่าเรื่องเล็กเหรอกูถึงบอกว่าน้องนี้นะมึงเตรียมตัวเลยมึงเป็นฮีโร่รอบเนี้ย มึงไม่ใช่ได้คืนตำแหน่งอย่างเดียวนะมึงต้องได้โล่ด้วยและไอ้คนที่น่าจะไล่ ไล่ออกก็คือปลัดที่รับ รับบัญชามานะ ไอ้ปลัดที่รับบัญชามาและนายอำเภอที่ไม่ได้ผลประโยชน์อย่างใจมึงให้กูคิดเป็นอื่นไม่ได้เลยนะเรื่องเนี้ยเอาอีกแล้วนะนี่บ้านไอ้ตั้มค่ะสมุทรสาครค่ะอืมใกล้ๆบ้านกูเองแหละนะอืม ไม่ห่างกันเน่าค่ะอุ้ยเรื่องราวของนายองค์กรวงเล็บเน่าเน่านะ เน่าเน่านี่เขาเรียกว่าฝีแตกนะมึงเจอคนสู้กลับเด็กๆที่มันโดนข่มขืนแล้วมันออกมาฟ้องสังคมสมัยเนี้ยเขายังอยู่ข้างเด็กกันเลยแล้วน้องคนนี้เขาออกมาฟ้องสังคมเนี่ยเขาถือว่าน้องคนนี้กล้าหาญพวกมึงน่ะไม่กล้าเหี้ยตอบถามหมาตอบแมวส้นตีนค่ะนายอำเภอหัว ฮะ มึงอะอยู่เปลืองภาษีเหี้ยไม่ต้องเปลืองภาษีอะมึงกินข้าวที่ชาวนาทำก็เปลืองข้าวพูดไม่รู้เรื่อง